สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ครับผมไปกับผมครับเฮียซ้งจากภัตตาคาร songlenghong นะครับวันนี้ครับกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ครับจะพาท่านผู้ชมนะครับตามเฮียซ้งครับ มารู้จักอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสถานที่เรียกว่าโด่งดังอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับแต่บางท่านเนี่ยไม่ทราบมาก่อนว่ามีสถานที่แห่งนี้ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับนั่นก็คือวัดโพธิ์แมนนะครับวัดโพธิ์แมนแห่งนี้นะครับก่อสร้างมาประมาณสัก50กว่าปีที่ผ่านมาแล้วครับเป็นสถานที่หนึ่งที่เรียกว่ามีสถาปัตยกรรมจีนผสมทิเบตนะครับสวยงามมากสำหรับแฟนๆที่ติดตามชมรายการของเราเป็นประจำนะครับวันนี้แหละครับคุณจะได้รู้จักกับอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณดูแล้วคุณต้องมาเที่ยวแล้วก็มากราบสักการะขอพรให้ได้ครับเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้ากับกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว
สนับสนุนการเดินทางโดย Diamond Shine Holiday เพชรแห่งการเดินทางบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย Option 2 ศูนย์รวมอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อหาซื้อได้ตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว The world. กินเที่ยว around the world. กินเที่ยว around the world. ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world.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  ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world. กินเที่ยว around the world. กินเที่ยว around the world. กินเที่ยว
ครับท่านผู้ชมครับแค่เดินเข้ามาในวัดโพแมนแห่งนี้นะครับ เพียงอุโบสถหลังแรกเองนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเดินทางมานะครับ จะสามารถสัมผัสเห็นถึงสถาปัตยกรรมสไตล์จีนกับทิเบตรวมกันนะครับ จะมองได้จากตามแนวฝาผนังด้านบนต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นแนวเรียกว่าแตกต่างจากกับวัดที่ทั่วไปที่เราไปเที่ยวมา ที่สำคัญมากกว่านั้นครับ ที่วัดแห่งนี้เขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างทุกมุมนะครับ ของกำแพงและก็ฝ้าเพดานแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ และที่วัดโพแมนแห่งนี้นะครับมีพื้นที่ถึง 12 ไร่นะครับ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเรานี่เองนะครับ อยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์ซอย 19 นะครับเดงเฮียซ้งเล่งหงนะครับจะพาท่านผู้ชมครับไปเดินเที่ยวนะครับให้ทั่วเลยนะ บริเวณวัดโพแมนแห่งนี้เต็มพื้นที่ 12 ไร่เลยนะ แล้วไปทราบประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้กันครับ วัดโพแมนคุณารามแห่งนี้นะครับเป็นวัดจีนที่เผยแผ่พุทธศาสนานิกายมหายานครับเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2502 โดยมีพระมหาคณาจารย์จีนนะครับธรรมสมาธิวัฒน์อดีตเจ้าคณะจีนนิกายรูปที่ 6 ครับเจ้าอาวาสรูปแรกเป็นผู้นำสร้างพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่ศรัทธาครับก็ร่วมมือกันสร้างขึ้นมาจนถึงวันนี้นับอายุของวัดได้กว่า 52 ปีแล้วล่ะครับความงามของวัดโพแมนแห่งนี้นะครับเราจะเห็นได้ตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาในประตูสู่พระอุโบสถซึ่งเป็นรูปแบบศิลปะจีนและทิเบตที่งดงามมากเลยครับความมโหฬารของสถานที่แห่งนี้ในพื้นที่กว่า 12 ไร่แม้แต่พื้นรอบบริเวณวัดพื้นหินขัดลายจีนที่มีสีสันและลวดลายชัดเจนและงดงามรวมถึงภาพวาดฝาผนังและการแกะสลักต่างๆก็เป็นเอกลักษณ์และความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยละครับจะเห็นได้ว่ามีความละเอียดอ่อนและก็ความสวยงามมากเลยละครับนอกจากนั้นดูเหมือนว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนยืนอยู่ในบรรยากาศของหนังจีนกำลังภายในคล้ายๆกับวัดเส้าหลินเลยละครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world กิน
ช่วง Happy Trip ทริป Happy กับลิสซิ่งกสิกรไทย สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เฮีย songlenghong ยืนอยู่กับอีกหนึ่งผู้บริหารของบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดนะครับคุณอัครนันท์ทิตะศิริวิทย์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอัครนันท์ครับ อยากจะให้พูดถึงว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับเราได้ร่วมกับพันธมิตรรายใดบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็มีแคมเปญอะไรที่จะมอบให้แก่ท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับผม
ครับก็2ยี่ห้อหลักนะครับที่เราเข้ามาก็คือของฮุนไดแล้วก็มิตซูบิชิ
ครับผม
สำหรับฮุนไดเนี่ยเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับที่ 2.35 นะครับต่อปี
ครับผม
ส่วนโซนาต้าเนี่ยที่เป็นตัวใหม่ที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับเราให้ดอกเบี้ยที่ 2.25 ซึ่งถูกกว่ารุ่นทั่วไปนะครับสำหรับมิตซูบิชินะครับเราก็มีอัตราดอกเบี้ยสำหรับรถเก๋งและรถปิกอัพส่วนรถปิกอัพเนี่ยเราให้ดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยที่
ครับผม ครับผม
0.5 นะครับซึ่งถือว่าถูกมาก
ครับผม โหถูกมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับสำหรับรถเก๋งเนี่ยเริ่มต้นที่ 0.99
ก็ถูกอีกอ่ะ
ถูกครับ
นี่เป็นแคมเปญที่เรียกว่าที่เราร่วมกับพันธมิตรของเรา
ถูกต้องครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยเดินมาในงานต่างๆเนี่ยเจอทั้งมิตซูเจอทั้งฮุนได
ครับ
รับรองว่าเจอลิสซิ่งกสิกรไทยเข้าไปตัดสินใจง่ายเลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหและในงานนี้นะครับนอกจากที่เรามาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมีสินค้าอื่นๆมากมายแม้แต่โซนันต้าที่ตอนนี้ออกมาใหม่เนี่ย
ใช่ ใช่ตัวใหม่
เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้
ครับ
โอ้โหอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ชมรายการ กินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์แล้วนะครับ มาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์แหมยังมีเรื่องดีๆจากลิสซิ่งกสิกรไทย
ใช่
ดอกเบี้ยถูกๆจากลิสซิ่งกสิกรไทยนะครับ มาเที่ยวให้ได้ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณครับคุณอัครนันท์ทิตะศิริวิทย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม